วิธีติดตั้งชุด เจาะยางนะครับ โดยใช้ร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ เบื้องต้นก็คือ ทำความสะอาดผิวเปลือกก่อนนะครับ โดยใช้มีดนะครับขูด ไม่เยอะนะครับขูดประมาณนี้นะครับ เอาเปลือกแข็งออกก่อนนะครับ ให้เห็น เนื้อไม้โผล่ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ กระเปาะนะครับ เก็บก๊าซนะครับ ดันไซลิงไปให้สุดนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็คือเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับในการครอบ สังเกตนะครับ มันจะ มาร์กไว้เรียบร้อยแล้วว่าความลึกเข้าไปในเปลือกนี่ประมาณประมาณนี้นะครับ เราก็ตอกไปให้จมให้สุดเหล็กนะครับ ลงไปนะครับ วางลงไปแล้วก็ใช้ค้อนนะครับ ตอกเข้าไปนะครับ ตอกเข้าไปให้สุดนะครับ พอสุดแล้วนะครับ เราก็ดึงออกนะครับ นี่มันจะสุดพอดีนะครับ ความลึกของของกระเปาะก็ประมาณที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับ ตามเครื่องมือตัวนี้นะครับ ทีนี้วิธีการดูว่ามันรั่วไม่รั่วนะครับ เบื้องต้นก็คือเราดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ไซลิงเราดันสุดนะครับ พอเราตอกเข้าไปเนี่ย อากาศที่มีอยู่นะครับ มันจะดันออกมา ดันโผล่มาตรงนี้นะครับ วิธีที่สองวิธีการเช็คนะครับ ก็คือเราถอด วาล์วออกนะครับ ถอดวาล์วตัวนี้ออกแล้วก็ดึงไซลิงให้สุดนะครับ แล้วใส่วาล์วกลับไป เรากดวาล์วดูนะครับ กดไซลิงดูถ้ามันเด้งออกมาอย่างนี้นะครับ แบบนี้ถือว่าไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วนะครับ แล้วก็สังเกตตรงรอบๆขอบๆตรงนี้นะครับ ไม่มีฟองอากาศออกมานะครับ ถือว่าไม่รั่วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมก๊าซนะครับ เติมฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ เราถอดวาล์วนะครับ แล้วก็ดันไซลิงไปให้สุดนะครับ แล้วก็ใส่วาล์วกลับคืนไปที่เดิมนะครับ แล้วก็เราจะใช้ฮอร์โมนนะครับ เติมลงไปตรงตรงวาล์วตรงนี้นะครับ แล้วก็ ก๊าซก็จะมาเก็บอยู่ตรงกระเปาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ พอผมเติมปุ๊บนะครับไซลิงตัวนี้มันก็จะยืดออกมานะครับ กดลงไปนะครับปึ๊บ อ่าให้สุดก็พอนะครับ กดลงไปนะครับ สุดก็พอแค่นี้นะครับ ขั้นตอนในการเติมก๊าซก็เรียบร้อยแค่นี้นะครับ ง่ายๆ ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถเริ่มเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ ทีนี้ เราจะเติมก๊าซทุกๆ เจ็ด วันนะครับ คือเจาะได้สองเข็ม เจาะได้สองเข็มเราต้องมาเติมฮอร์โมนนะครับ ทีนี้ตอนเติมฮอร์โมนเนี่ย ไซลิงมันจะไม่ยืดอย่างไซลิงมันจะยืดอย่างเงี้ยปกตินะครับ มันจะไม่ยุบเข้าไป ถ้าเรามาเติมฮอร์โมนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะต้องทำการไล่ ไล่อากาศออกก่อนนะครับ ดันไซลิงไปให้สุดนะครับ แล้วก็ใส่วาล์วกลับขึ้นไป นะครับ แล้วก็เติมเหมือนเดิมครับ เสียบลงไปนะครับ กดลงไปนิดนึงนะครับแล้วก๊าซก็จะวิ่งเข้ามานะครับอ่าแค่นี้ครับก็จะเต็มหลอดพอดีนะครับ ถ้าเราดันดันมากเกินแล้วก็ไม่ปล่อยนะครับก๊าซเยอะเกินนะครับ หลอดสลิมก็จะหลุดลงมานะครับเราก็ต้องใส่ใหม่นะครับอันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมจะสาธิตวิธีการเจาะนะครับ วิธีการเจาะผมจะใช้สว่านนะครับ สว่านโดยตัวเนี้ยมีความกว้างของสว่านอยู่ที่ สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ โดยเราจะปรับเกลียวนะครับมีสองเกลียวเกลียวหนึ่งจะหมุนเข้านะครับ เราไม่ใช้นะครับเราจะใช้เกลียวที่หมุนออกนะครับ วิธีการเจาะคือเราจะเจาะเฉียง เจาะเฉียงไปอย่างนี้นะครับ เพื่อเหตุผลที่ว่ามันจะได้ตัด ท่อน้ำยางให้ได้มากที่สุดนะครับ เราเจาะเฉียงไปอย่างนี้นะครับ เข็มที่หนึ่งตรงนี้นะครับถ้าเข็มที่สองเราจะเจาะตรงข้ามเลยนะครับข้ามมาตรงนี้นะครับ เข็มสามก็ตรงนี้นะครับเข็มสี่ตรงนี้นะครับเจาะเฉียงเข้าไป นะครับ ผมสาธิตให้ดูนะครับ การเจาะนะครับเราเจาะเสร็จแล้วเราก็จะใช้หลอดนะครับ หลอดพลาสติกเนี่ยเป็นการนำน้ำยางออกมานะครับ ผมจะวางให้ดูนะครับวางลักษณะนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับน้ำยางก็ไหลออกมาแล้วก็ใช้ ท่อนะครับเสียบเข้าไปนะครับ ทีนี้น้ำยางก็จะไหลออกมาแล้วนะครับ แล้วก็นำถ้วยนะครับถ้วยมารองรับไว้นะครับ นี่นะครับ น้ำยางก็จะไหลออกมานะครับ เจาะไปหนึ่งวันนะครับ พักไปสองวันนะครับ วันที่สามเราก็จะมาเจาะด้านตรงข้ามก็คือมาเจาะเจาะตรงนี้นะครับเจาะเฉียงด้านนี้นะครับ เจาะเฉียงเข้าไปอย่างนี้นะครับ เข็มที่สามเจาะตรงนี้เข็มที่สี่เจาะนี้เจาะเวียนไปเรื่อยนะครับเจาะตรงข้ามนะครับสลับ สลับด้านนะครับตรงข้ามไปมาไปมานะครับ ติดตั้งครั้งหนึ่งฟางเนี้ยนะครับ จะเจาะได้ประมาณสองเดือนนะครับ พอครบสองเดือนน้ำยางมันค่อยออกแล้วเราก็จะกลับสลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับด้านตรงข้ามเลยนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีการติดตั้งวิธีการให้วิธีการเติมฮอร์โมนนะครับแล้วก็วิธีการเจาะครับผม ขอบคุณครับ